สวัสดีครับ อ่าผมผม เอส ซี วันชัยคุณสมนึกครับเซลล์อีซูซุยิ่งหมุนมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์นะครับ วันนี้จะแนะนำกับเกี่ยวกับ ล็อกฝาท้ายนะครับ ซึ่งเราเชื่อมต่อเกี่ยวกับกุญแจรีโมทนะครับ ซึ่งช่วงนี้กระแสของของเรานะครับอีซูซุก็จะมีการขโมยฝาท้ายกันเยอะนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ลูกค้าโทรมาสั่งนะครับ ให้ให้ติดเชื่อมต่อสัญญาณกันขโมยให้ด้วย ขั้นตอนก็ไม่ยากครับ ตัวนี้ก็จะมีรีโมทครับที่สามารถเชื่อมต่อได้ครับ เวลาล็อกทำงานง่ายก็คือ หมายถึงว่าเรากดล็อกตัวนี้ฮะกดล็อก ฝาท้ายตัวนี้นะครับ ก็จะล็อกด้วยนะครับ ถ้าล็อกอย่างนี้เราไม่สามารถจะขโมยฝาไฟท้ายตัวนี้ได้นะครับ อ่าตัวนี้ถ้าถ้าเราเปิดนะครับ นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดได้ อันนี้คือแนะนำสำหรับลูกค้าที่ต้องการความปลอดภัยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็คือไฟท้ายตัวนี้จะหายบ่อย ลูกค้าได้โทรสั่งนะครับว่าให้ตัดติดอุปกรณ์กันขโมยให้ด้วยนะครับ การทำงานก็คือทำงานผ่านตัวรีโมทตัวนี้นะครับ ถ้าล็อกนะครับกดล็อก ไม่สามารถเปิดได้ ถ้าคลายนะครับ รีโมท กดล็อกได้ ครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สอบถามข้อมูลได้นะครับ ก็ใช้แค่รีโมทรีโมทที่มากับรถ ก็สามารถ save ไฟท้าย ได้ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ